สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราประกอบชิ้นส่วนนะคะ ตัวเสื้อกั๊กข้างหน้านะคะ การประกอบซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ และการตกแต่งชิ้นงานนะคะ หลังจากที่นักศึกษาตกแต่งชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการ ประกอบนะคะ ขึ้นรูปตัวเสื้อกั๊กนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะขึ้นรูปตัวเสื้อกั๊กนะคะ เราจะมาเช็คชิ้นงานกันก่อนนะคะว่าหลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราทำถึงขั้นตอนไหนกันบ้างนะคะ ค่ะนี่ก็คือตัวเสื้อกั๊กนะคะ ตัวชิ้นหลังนะคะ หลังจากที่เราตกแต่งชิ้นงานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะ ตัวนี้จะประกอบตัวสายคาดนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ เพื่อเป็นตัวปรับด้านหลังนะคะ เพื่อให้เข้ารูปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปประกอบนะคะ ขึ้นรูปนะคะ การตกแต่งชิ้นงานนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สังเกตนะคะ ค่ะด้านนี้นะคะ ค่ะนี่คือตัวกระเป๋าตัวเสื้อกั๊กชิ้นหลังนะคะค่ะถัดไปนะคะก็คือตัวเสื้อกั๊กชิ้นหน้านะคะ ซึ่งมีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ชิ้นงานที่1นะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ ประกอบลายสานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ประกอบซิปนะคะ หรือถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนนะคะ ที่ไม่ประกอบซิปนะคะ ประกอบตัวกระเป๋านะคะ กระเป๋าเล็กข้างหน้านะคะ ก็ประกอบก่อนที่เราจะขึ้นรูปนะคะ ค่ะตัวเสื้อกั๊กอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ การตกแต่งชิ้นงานเราจะทำก่อนการขึ้นรูปและก่อนการประกอบผ้าซับนะคะ ค่ะสังเกตลายสานนะคะ ที่เราสานลายตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการเก็บรายละเอียดข้างหลังนะคะ ด้านนี้คือด้านที่เรานะคะ ประกอบตัวลายสานนะคะ หลังจากชั่วโมงที่แล้วนะคะเราประกอบตัวชิ้นงานตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ สังเกตนะคะตัวนี้นะคะ ในกรณีที่การเก็บนะคะ ปลายนะคะ ของตัวที่ใช้ในการถักนะคะสาดูนะคะ ตัวนี้เราก็ใช้กาวเชื่อมค่ะนะคะ ให้สาทากาวนะคะ เสร็จแล้วประกอบไปตามลักษณะของชิ้นงานนะคะ ที่สำคัญนะคะไม่ให้ติดกาวออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่าถ้าเราติดตัวที่สายนะคะ สายหนังตัวนี้ออกมาข้างนอกปุ๊บนะคะ จะทำให้นะคะ ชิ้นงานนะคะ ตัวหนังเส้นถักตัวนี้เลยเอามาข้างนอกนะคะ จะทำให้ตัวขอบด้านข้างตัวนี้หนาเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นการเก็บรายละเอียดนะคะ ใช้กาวเชื่อมนะคะ สังเกตนะคะ ค่ะ ตัวสกอตเทปตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เราประกอบนะคะ สังเกตตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนกับว่า ยึดชิ้นงานนะคะ ให้อยู่ทรงนะคะ ไม่ให้หนังของเราย่นในกรณีที่เราถักชิ้นงานนะคะ เราสานลายอาจจะดึงแน่นเกินไปนะคะ นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ เห็นสังเกตนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายที่ต่อเนื่องกันนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นลายที่เราถักนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราสานลายตัวนี้เสร็จนะคะส่วนซิปนะคะหลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะให้สายเย็บนะคะ เย็บถุงซิปตัวนี้ให้เรียบร้อยนะคะที่ตามที่ครูขีดให้นะคะสังเกตนะคะอันนี้ครูก็ใช้นะคะจักรเย็บนะหรือถ้าใครเย็บจักรไม่เป็นนะคะสามารถใช้ด้ายเย็บผ้านะคะเข็มเย็บผ้าสอยนะคะ ใช้วิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะขึ้นรูปให้สายเย็บพวกนี้ให้เสร็จนะคะสองข้างนะคะ ตัวเสื้อกั๊กทั้งสองชิ้นที่เราประกอบนะคะตัวซิปก็ให้เย็บถุงตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเย็บ ซิปเรียบร้อยนะคะเวลาเราล้วงนะคะ ตัวนี้จะไม่ทะลุออกมาด้านนอกแล้วนะคะอันนี้จะมีการเย็บนะคะเชื่อมชิ้นงานนะคะโอเคนะคะก็หลังจากที่นะคะเราตกแต่งชิ้นงานการประกอบซิปการสานลายนะคะบนตัวเสื้อทั้ง2ชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานโดยการที่นะคะเราจะขึ้นรูปตัวเสื้อแล้วค่ะนะคะโดยจะใช้กาวเชื่อมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการเย็บนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะประกอบชิ้นส่วนนะคะ การประกอบตัวชิ้นงานนะคะให้นักศึกษาประกอบนะคะตั้งแต่ตัวชิ้นงาน จากไหล่ก่อนนะคะ ลักษณะด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีไหล่ทั้งสองข้างนะคะเสร็จแล้วนะคะการประกอบชิ้นงานนะคะเช่นเดียวกันค่ะนะคะ สังเกตนะคะเวลาประกอบเสื้อกั๊กนะคะเราจะต้องหันตัวที่เป็นกระดุมเข้าหากันนะคะไม่ใช่ต่างคนต่างติดออกลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นการประกอบก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะก็จะประกอบอยู่ลักษณะนี้นะคะสังเกตนะคะตัวนี้จะเป็นตัวไหล่สองข้างนะคะการประกอบนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เราจะประกอบกระดุมนะคะสับเสื้อนะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะการประกอบนะคะก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะการประกอบชิ้นงานนะคะให้นักศึกษานะคะ นำตัวเสื้อกั๊กชิ้นหน้านะคะประกอบอยู่ข้างนอกนะคะโดยที่นักศึกษาซ้อนกันอยู่ลักษณะนี้นะคะ โดยที่นะคะ ให้นักศึกษาทากาวเชื่อมนะคะอยู่ลักษณะนี้นะคะการประกอบนะคะให้นักศึกษาเริ่มประกอบจากตัวคอเสื้อก่อนนะคะโดยที่ให้ขอบตัวเสื้อกั๊กชิ้นหน้านะคะ ให้ชิดนะคะ ให้ต่อเนื่องกับขอบตัวนี้นะคะให้แนวเส้นตรงกันนะคะเสร็จแล้วนะคะเวลาซ้อนกันนักศึกษาสามารถซ้อนกันอยู่ที่1/4นิ้วหรือครึ่งนิ้วได้เลยนะคะ บางคนอาจจะเย็บเส้นเดียวนะคะถ้าเราเย็บแนวที่เป็นตัวไหล่ตัวนี้เส้นเดียวเราก็ซ้อนกันประมาณ1/4 นิ้วนะคะแต่ถ้าใครที่จะเย็บ2เส้นและให้โดนนะคะให้โดนตัวหนังชิ้นข้างหลังตัวนี้ก็ให้ซ้อนกันมากกว่านะคะ1/4 นิ้วเพราะว่าเส้นแรกนะคะเราจะเย็บไป1/8นะคะอีกเส้นหนึ่งเราก็จะเย็บนะคะอยู่ที่1/4นะคะตอนนี้เดี๋ยวครูวาดให้ดูก่อนนะคะว่าแนวที่เราจะเย็บนะคะตัวเสื้อกั๊กนะคะชิ้นหน้านะคะเราก็จะวาดขอบลักษณะนี้นะคะ เส้นแรกนะคะเราวาดขอบตัวนี้เข้าไปนะคะ อันนี้เส้นแรก1/8นะคะส่วนอีก1เส้นนะคะ เส้นก็จะวาดเข้าไปประมาณ1/4นะคะค่ะแนวเส้นตัวนี้นะคะ คือแนวที่เราจะเย็บนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถวาดก่อนได้เลยนะคะ ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ จะเย็บเส้นเดียวนะคะ ก็วาดขอบ1เส้นนะคะ ถ้าจะเย็บ2เส้นนะคะ ก็วาดไว้2เส้นตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วให้นักศึกษาทากาวเชื่อม เพราะฉะนั้นการเชื่อมรอยต่อตัวนี้นะคะ จะต้องนะคะ ซ้อนกันด้านข้างหลังนะคะ เท่าๆกันทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้าสมมติว่าฝั่งนี้จะเอาซ้อนกันอยู่ที่1/4นิ้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ซ้อนกันอยู่ที่1/4นิ้วเช่นเดียวกันนะคะสมมติว่าตอนนี้ครูจะวัดเข้าไปประมาณนะคะ ครึ่งนิ้วนะคะสมมติว่า ตอนนี้ครึ่งนิ้วนะคะ บางคนอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ สามารถใช้ตัวนี้วัดนะคะ หรือบางคนอาจจะวัดเข้าไป1เซนก็ได้ค่ะสมมติว่าครู1เซนก็1เซนนะคะ ถ้าครึ่งนิ้วก็ครึ่งนิ้วค่ะนะคะนี่นะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาร์กเป็นแนวเส้นนะคะคร่าวๆนะคะ เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งนะคะ การประกอบชิ้นงานนะคะ ลักษณะด้านนี้นะคะ เข้าไปประมาณสัก ครึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะ เสร็จแล้วโยงเส้นค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นครูตัวครูจะหลบนิดนึงนะคะ ค่ะแนวเส้นนี้นะคะ คือแนวที่เราจะซ้อนอยู่ข้างในนะคะ ด้านนี้ นะคะ ถ้าสมมติว่าเราวาดนะคะ วาดขอบตัว ของไหล่นะคะ ครึ่งนิ้วก็ต้องครึ่งนิ้วทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้า1เซนก็ต้อง1เซนเท่าๆกันนะคะ ขึ้นอยู่กับนักศึกษาว่าจะเย็บกี่เส้นนะคะ ของครูจะเย็บ2เส้นนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะซ้อนเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วาดขอบตัวนี้ไว้ทั้ง2ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วให้นักศึกษาทากาวค่ะนะคะ ทากาวด้านนี้นะคะ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ทากาวนะคะ ไหลทั้งสองข้างนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปทากาวกันนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้ครูก็ทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตครูจะทากาวด้านในตัวนี้นะคะ ด้านที่เราจะโอบนะคะ ก็คือทาด้านในนะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวที่ เราจะทับนะคะ ก็คือทากาวด้านนอกนะคะ ก็คือตัวเสื้อชิ้นหลังนะคะ ด้านนี้นะคะ หลังจากที่กาวแห้งนะคะ เราก็เริ่มประกอบนะคะ โดยที่เราจะประกอบทีละข้างนะคะ สมมติว่าตัวนี้นะคะ ตอนนี้ครูจะประกอบด้านนี้นะคะ ครูก็จะประกอบนะคะ สังเกตนะ เวลาประกอบนะคะ ตัว นะคะ แนวเสื้อตัวนี้นะคะ จะอยู่ข้างในนะคะ ตัวด้านข้างเสื้อนะคะ ติดให้ถูกนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้สาใช้นะคะ แนวตัวนี้ให้มันตรงนะคะ ด้านนี้ตรงนะ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบอยู่ลักษณะนี้นะคะ สังเกตนะการประกอบปุ๊บนะคะ ตัวนี้ ด้านนี้นะคะให้เสมอนะคะ ตัวนี้ให้เสมอกับคอนะคะ เสร็จแล้วเวลาประกอบเอามาปุ๊บนะคะ ตัวนี้เหลือนะคะนักศึกษาสามารถนะคะ ตกแต่งนะคะ ตัดให้มันเท่ากันค่ะนะคะ ตัดตัวนี้นะคะ อาจจะตัด slope นะคะ โค้งหน่อยหนึ่งตัวนี้นะคะ ตัดให้มันเท่ากับชิ้นนี้นะคะ โอเคนะคะ ส่วนตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะมานะคะ ประกอบชิ้นส่วนนะคะด้านนี้นะ โดยที่เวลาประกอบนะคะ ให้สาประกอบจากแนวนะคะ แนวเส้นให้ตรงกันนะคะ นะคะ ด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ การประกอบนะคะ เราก็จะประกอบอยู่2ฝั่งตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตอกตัวนี้นะคะ ด้วยเหล็กตอกนำนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ให้สายเย็บไหล่ก่อนนะคะ พอประกอบตัวนี้ปุ๊บนะคะให้สายเย็บไหล่ที่เป็นตัว2เส้นตัวนี้ด้วยวิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ หรือ2เข็มก็ได้นะคะ โดยที่ให้สานะคะ ใช้เหล็กตอกนำนะคะ ด้านนี้นะคะ ตอกโดยที่เวลาตอกนะคะนักศึกษาก็ ตอกจากจุดนะคะ ด้านในตัวนี้นะ ใช้เขียงรองข้างในนะคะ เว้นไว้1ซี่ค่ะนะคะ สมมติว่าเวลาตอกตัวนี้เราไม่ตอกนะคะ เราจะมาตอกซี่ข้างในนะคะสังเกตนะคะ การตอกชิ้นงานนะคะ อันนี้นะคะ เราเริ่มจากตัวคอเสื้อใช่ไหมคะ1ซี่อยู่ข้างนอกนะคะ เราจะไม่ตอกนะคะ เรามาตอกซี่ที่2นะคะ ก็ตอกจากจุดนี้นะคะ ย้ำซี่สุดท้ายนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงด้านนี้ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ให้สาวเว้นไว้1ซี่นะคะ เราไม่เย็บค่อมนะคะ เราจะไม่เย็บคาดได้ไว้อยู่ด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้นการเย็บนะคะ เราจะเย็บอยู่ในชิ้นงานนะคะ ก็เริ่มจากซี่ที่2นะคะ ตอกมาถึงด้านนี้นะคะ แล้วก็เก็บได้นะคะ หรือนักศึกษาจะใช้ได้เส้นเดิมนะคะ เย็บต่อจากนะคะ ด้านนี้นะคะ มาด้านนี้ก็ได้ค่ะ เย็บต่อมาถึงตรงนี้นะคะ โดยที่เวลาเย็บปุ๊บนะคะ หลังจากที่เราเย็บ2เส้นตัวนี้นะคะนักศึกษาก็เก็บได้ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วมาแต่งขอบตัวนี้นะคะ ให้มันตรงกันนะคะโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวให้นักศึกษาไปตอกนะคะ แล้วก็เย็บด้วยวิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังหรือ2เข็มให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็เย็บนะคะ เชื่อมนะคะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยวิธีการเย็บด้นถอยหลังหรือ2เข็มนะคะ ค่ะ ตอนนี้ครูเย็บ2เส้นนะคะ ฉะนั้นการเย็บ2เส้นนะคะ ที่ครูบอกว่าเวลาเย็บเนี่ยให้มัน โดนชิ้นงานข้างหลังตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการซ้อนชิ้นงานตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเย็บกี่เส้นนะคะ ถ้าเย็บเส้นเดียวเราซ้อนกันประมาณ1/4ก็ได้นะคะ ลักษณะนี้ อันนี้คือด้านนอกนะคะ ที่เราเย็บนะคะ ส่วนด้านในตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นฝีเย็บที่เราเย็บลักษณะนี้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะที่เราเย็บนะคะค่ะหลังจากที่เราเย็บตัวนี้เสร็จแล้วนะคะสังเกตนะคะส่วนที่คอนะคะตัวนี้เท่ากันปุ๊บนะคะตัวนี้นะคะมันจะเหลือนิดนึงนะคะเท่ากับตัวที่เรามาซ้อนกันตัวนี้นะคะให้สาตัดค่ะนะคะ อาจจะใช้นะคะเวลาวางนะคะนักศึกษาก็วางลักษณะนี้นะคะ สมมติว่าเราจะวางตัดฝั่งนี้นะคะ นักศึกษาก็ใช้นะคะใช้ไม้บรรทัดวางนะคะ ตัดนะคะให้สโลปเข้ากับตัวนี้นะคะ ให้แนวลักษณะตัวนี้ค่ะนะคะตอนนี้เดี๋ยวครูขีดให้ดูคร่าวๆนะคะว่า ส่วนที่นะคะส่วนที่เราจะตัดนะคะก็คือส่วนไหนนะคะ ค่ะนี่ค่ะส่วนตรงนี้นะคะ ที่ครูขีดนะคะคือส่วนที่เราจะต้องตัดนะคะตัดให้มันเท่ากับตัวแนวที่เราประกอบนะคะก็คือด้านนี้นะคะสังเกตนะคะ การเย็บนะคะ ให้ตรงมาลักษณะนี้นะตอนนี้สมมติว่าตอนนี้ครูจะตัดนะคะ ฉะนั้นการตัดนะคะเราก็จะวางอยู่ลักษณะนี้นะคะโดยใช้นะคะ ถ้าหากว่าสารท่านไหนที่ไม่ใช้คัตเตอร์นะคะสาขีดก่อนนะคะเสร็จแล้วเราค่อยตัดตามแนวเส้นนะคะอาจจะใช้นะคะกรรไกรก็ได้นะคะ ฉะนั้นการวางก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะชิดมุมโค้งด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บนะคะส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดต่อไปได้นะคะ ตัดเข้าไปอยู่ในชิ้นงานนะคะเพราะฉะนั้นการตัดปุ๊บนะคะตัวนี้นะคะสังเกตนะคะตอนนี้เราตัดมุมด้านนี้ออกนะคะ ด้านนี้ก็จะเท่ากันนะคะค่ะตอนนี้เราก็ไปตัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือวางลักษณะนี้นะคะ สมมุติเราจะตัดมุมนี้นะคะ เราก็วางนะคะตัวนี้ วางให้แนวตรงกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็วางนะคะตัวนี้อยู่ลักษณะนี้นะคะส่วนโค้ง นะคะเพราะฉะนั้นการตัดนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนที่ครูนะคะลากเส้นตัวนี้คือส่วนที่ต้องตัดออกนะคะ เปลี่ยนนะคะ ด้านนี้ เพราะฉะนั้นการตัดนะคะเราจะตัดจากมุมนี้ไปหรือจะไปหาจากมุม ด้านไหนแล้วแต่เราถนัดนะคะอาจจะตัดด้านนี้มานะคะเสร็จแล้วมาอยู่ด้านนี้นะคะพอมาถึงมุมด้านนี้นะคะนักศึกษาใช้นะคะ ใช้กรรไกรช่วยได้นะคะดึงตัวนี้ออกนิดนึงนะคะเสร็จแล้วก็ตัดนะคะ ให้เท่ากับแนวที่เรา ตัดคัตเตอร์มาถึงนะคะเพราะฉะนั้นการตัดชิ้นงานนะคะ สังเกตนะคะด้านนี้นะคะก็จะเท่ากันนะคะ ส่วนที่เป็นตัวส่วนที่เป็นคอนะคะก็จะเท่ากันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเข้ารูปตัวนะคะให้นักศึกษานะคะ เก็บขอบนะคะตัวนี้ให้มันเท่ากันนะคะทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะหลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะให้นักศึกษาประกอบกาวนะคะใช้กาวทา เชื่อมนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เราจะใช้ตัวเสื้อกั๊กชิ้นหน้านะคะ โอบนะคะ การทากาวนะคะ ด้านนี้ เราจะทาท้องหนังนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราก็จะทานะคะ ซ้อนกันเท่าๆกับนะคะ ตรงไหล่นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่านักศึกษาซ้อนกันอยู่ที่ครึ่งนิ้วนะคะ ตัวด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้ครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะอยู่ที่1เซนนะคะ1/4แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นการซ้อนก็ต้องเท่าๆกันนะคะ ยิ่งตัวสมมติว่าตัวนี้ไม่เท่ากัน จะใช้ตัวสองข้างตัวนี้เท่ากันนะคะ ส่วนที่จะเท่ากันนะคะ ถ้าในกรณีที่นะคะ ด้าน ไหล่นะคะ การเชื่อมไหล่กับด้านข้างถ้าไม่เท่ากันให้นักศึกษายึดนะคะ ข้างก็ต้องเท่ากับข้างนะคะ แล้วส่วนที่เป็นไหล่นะคะ ก็ต้องเท่ากับส่วนที่เป็นไหล่เช่นเดียวกันนะคะหรือจะเท่ากันทั้งหมดก็ได้ค่ะ ทั้งไหล่และตัวด้านข้างนะคะตอนนี้เดี๋ยวให้นักศึกษาทากาวนะคะ ทากาวด้านนี้นะคะ สังเกตตัวนี้สมมติว่านะคะ เราจะ เมื่อกี้นะคะ เราวัดไป ของครูซ้อนกันนะคะ1เซนนะคะ เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะลากเส้น1เซนนะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวนะคะ ที่เราวางนะคะ ชิ้นงานนะ อันนี้คือ1เซนนะคะ ส่วนที่เราต้องทากาวนะคะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ นักศึกษาก็วัดมานะคะ ตอนนี้ครูวัด1เซนนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ต้อง1เซนเช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็โยงเส้นนะคะ เพื่อนะคะ การประกอบชิ้นงานจะได้ตรงกันนะคะด้านนี้นะคะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เราจะต้องทากาวค่ะนะคะ ด้านนี้ขอบสองข้างนะคะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็ขอบด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ ทากาวให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือด้านนะคะ ที่เป็นตัว เสื้อกั๊กนะคะ ด้านนี้ นะคะ เสื้อกั๊กชิ้นหน้านะคะ ทั้ง2ชิ้นตัวนี้นะคะครูพลิกให้ดูนะคะ ให้สาทากาวนะคะ ด้านนี้นะคะ ประมาณ1เซนเช่นเดียวกันค่ะนะคะ หรือบางคนที่จะซ้อนกัน1ครึ่งนิ้วก็ต้องเป็นครึ่งนิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สาก็ทากาวนะคะ ทากาวด้านนี้ ทากาวด้านนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบกันนะคะ ตอนนี้สมมติว่าครูจะทากาวนะ เพราะฉะนั้นการทากาวนักศึกษาต้องทากาวให้เรียบนะคะ ด้านนี้นะคะ ตอนนี้ครูขออนุญาตทากาว2ชิ้นไปทีเดียวนะ เพื่อจะให้ ชิ้นงานต่อกันนะคะ ครูก็จะทาตั้งแต่ชิ้นนี้นะคะ ให้ไปโดนชิ้นงานข้างหลังด้วยนะคะ อันนี้เป็นการทากาวเหมือน โรงงานอุตสาหกรรมค่ะนะคะ เวลาเราทากันหลายๆชั้นนะคะ ไปทีเดียวเนี่ยนะคะ เราจะซ้อนกันนะคะ แล้วก็ทา ลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ ก็จะมีกาวอยู่ด้านท้องหนังตัวนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีกาวอยู่นะคะ ด้านที่เราโชว์นะคะ ผิวด้านนอกนะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะทากาวพร้อมกันนะคะ ซ้อนกันนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราทากาวกันก่อนนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ทากาวนะคะ ทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ สังเกตนะคะ ด้านนี้นะคะ ตัวชิ้นหลังเราทาด้านนอกนะคะ ส่วนตัวชิ้นหน้านะคะ เราจะทาข้างในนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่นะคะ เราทากาวตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะทีละข้างนะ ด้านนี้เราจะประกอบด้านนี้ก่อนนะคะ ให้สาพลิกมาลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มประกอบนะคะ โดยที่ให้สาเริ่มประกอบตั้งแต่นะคะ วงแขนนะคะ ด้านนี้นะคะ นะคะ จากนั้นเวลาประกอบนะคะ จะต้องเท่ากันนะ ถ้าไม่เท่าก็ให้นี่ก่อนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวางนะคะ ด้านนี้ก็ได้ค่ะนะคะจะได้วางถนัดนะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วสังเกตนะคะ วงแขนตัวนี้นะคะ จะรับกันนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเลยนะเราค่อยไปตัดออกนะคะ ด้านนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักศึกษาวาดขอบนะคะ ตัวนี้นะคะ 2 แถวนะ อันนี้คือแถวที่1ที่เราจะเย็บนะคะ ถ้าใครที่เย็บแถวเดียวนะคะ ก็คือเย็บได้เลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นแถวที่2นะคะ ก็คือห่างจากขอบนะคะ1/4นะคะ สังเกตนะคะ เส้นนี้คือเส้นที่เราจะตอกด้วยเหล็กตอกนำนะคะ แล้วก็สู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการประกอบชิ้นงานนะคะ เราจะประกอบด้านนี้นะคะครูใช้ไม้บรรทัดวางก่อนนะคะ ทับ นะคะ มันจะได้ไม่ กลับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพลิกด้านนี้มานะคะ ด้านนี้นะ คะ สังเกตนะคะ เราก็จะเริ่มติดนะคะ บริเวณที่เป็นนะคะ ส่วนของตัววงแขนก่อนนะคะ สังเกตการเหลือนะคะสองข้างนะคะ ตัวนี้ นะคะ จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เวลา เราวางตัวนี้ออกมาปุ๊บนะคะ ชิ้นงานสังเกตนะคะ ตัวนี้เหลือนิดนึงนะคะ เราก็ตัดค่ะนะคะ ตัดตรงมาหาด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะด้านนี้เหลือนิดนึงนะคะ เราก็จะตัดมาถึงด้านนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ มันจะเหลือประมาณ1/8นะคะ เสร็จแล้วนักศึกษาก็ใช้ไม้บรรทัดวางนะคะ ตัดจากมุมด้านนี้นะคะ มาถึงมุมด้านนี้นะคะ ตัดตัวนี้ในส่วนที่เกินตัวนี้ออกนะคะ ให้ขอบนะคะ ชายเสื้อนะคะ เสมอนะคะ กับตัวเหลี่ยมนะคะ ตัวที่เป็นชายเสื้อชิ้นหน้านะคะโอเคนะคะ หลังจากที่เราตัดตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ ก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะนักศึกษานะคะ ก็คือเราสามารถแก้งานได้ในกรณีที่เวลาเรา ใส่เสื้อปุ๊บนะคะ อาจจะทดลองนะคะ ทดลองประกอบใส่เสื้อก่อนนะคะ แล้วลองสวมดูก่อนว่าถ้าสมมติว่าวงแขนตัวนี้แคบไปนะคะ นักศึกษาสามารถนะคะ เว้าแขนตัวนี้เพิ่มค่ะนะคะ อาจจะใช้นะคะเว้านะคะ อาจจะลงมาสักครึ่งนิ้วนะคะ ก็ต้องลงมาครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเย็บด้านข้างเราสามารถนะคะ ตกแต่งชิ้นงานแล้วก็ปรับแบบของเราได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะใช้ในกรณีที่ ให้นะคะ ให้ใส่สวมใส่แล้วใส่สบายค่ะนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเสื้อกั๊กซึ่งเป็นเสื้อคลุมนะคะ เพราะฉะนั้นวงแขนตัวนี้เราจะไม่แคบเกินไปนะคะตัวนี้สมมติว่าตอนนี้ของครูโอเคแล้วนะคะ ครูก็จะไปสู่ขั้นตอนของการตอกนะ ตอกเย็บนะคะ โดยที่เวลาตอกนะคะ ให้สานะคะ วางซี่ตอกนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ซี่สี่ซี่ตัวนี้วางนะคะ ซี่ข้างนอก1ซี่อยู่ลักษณะนี้นะคะ แต่เรายังไม่ตอกนะ ให้สามาตอกนะคะ ซี่ที่2ที่อยู่ข้างในตัวนี้นะคะ ตอกไปเรื่อยๆนะคะ ย้ำซี่สุดท้ายไว้ตอกมานะคะ จนมาถึงด้านนี้ก็เว้นไว้นะคะ เราจะไม่มีการเย็บค่อมนะคะ เพราะฉะนั้นการเย็บนะคะ เราก็จะเหลือตัวนี้ไว้ประมาณ1ซี่นะคะ ก็คือประมาณ1/8นะคะ ส่วนด้านนี้เราก็เหลือประมาณ1/8นะคะ ตอกเย็บมาถึงด้านนี้นะคะ ส่วนอีกแถวหนึ่งใครที่เย็บ2แถว ก็เย็บให้เสร็จนะคะโอเคนะคะ ก็ให้สานะคะ ตอกนะคะ ขอบด้วยเหล็กตอกน้ำนะคะ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ ด้วยวิธีการเย็บด้นถอยหลัง หรือเย็บ2เข็มนะคะ หรือวิธีการเย็บต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเย็บชิ้นงานตัวนี้นะคะ ตอกก่อนนะคะ แล้วก็ไปเย็บกันนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็เย็บนะคะ เชื่อมตัวด้านข้างของตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะ การเย็บนะคะ เราก็จะเย็บ2แถวนะคะ เพราะฉะนั้นฝีเย็บที่อยู่ด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะ เห็นนะคะจะมีรอยต่อนะคะ ก็จะมี เย็บ ตัวที่เราซ้อนนะคะ ทับไปเลยนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ให้สายเย็บนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ ตัวที่ ประกอบตัวเสื้อให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะค่ะ ตอนนี้ครูก็เย็บตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตชิ้นงานนะคะ ด้านนี้นะคะ เราเย็บตัวนะคะ ด้านข้างของตัวเสื้อนะคะ เราก็เย็บไหล่ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เย็บตัวนะคะ ด้านข้างของตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เย็บ เชื่อมไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะก็ให้ดูชิ้นงานนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราสามารถตกแต่งชิ้นงานได้อยู่นะคะ ในกรณีที่นักศึกษาท่านไหนที่จะมีการตกแต่งชิ้นงานนะคะ อย่างเช่น อาจจะมีการตกแต่งนะคะ หรือหลังจากที่เราประกอบออกมาปุ๊บนะคะ บางคนอาจจะคอเสื้อตัวนี้อาจจะตื้นไปนะคะ เราสามารถปรับคอเสื้อได้อยู่นะคะ ในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราปรับนะคะ เราก็สามารถไปปรับที่แบบนะคะแล้วก็มาวัดนะคะตัวนะคะคอเสื้อบางคนอาจจะเว้านะคะ ตามลักษณะของชิ้นงานนะคะ อาจจะเว้าลงมาอีกนะคะหมายถึงว่าให้คอเสื้อลุกลงมาหน่อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับนักศึกษานะคะว่า จะปรับไหมถ้าไม่ปรับก็เอาตามแบบตัวนี้ไปได้เลยนะคะโอเคนะคะ ก็ให้นักศึกษาถึงขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ ก็คือการเชื่อมไหล่นะคะ ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมตัวด้านข้างนะคะ เย็บด้านข้างของตัวเสื้อนะคะ ให้เรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะ หลังจากที่เราประกอบนะคะ ขึ้นรูปตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็คือขั้นตอนของการประกอบผ้าซับนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ ในการประกอบผ้าซับนะคะ โอเคนะคะค่ะสวัสดีค่ะ